สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ หน้าอาคารพาร์คสีลมนะครับผมนะเป็นตึก สำนักงานแล้วก็ ผสมผสานกับร้านค้านะครับผมนะเป็นสำนักงานกับร้านค้าอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งน่าสนใจ เรื่อง หน้าตึกเขาเอาต้นไม้นะครับผมนะสมชื่อเขาเลยแหละคือพาร์ค สีลมนะครับผม อาคารแห่งนี้มีสามสิบเก้าชั้นนะครับเป็นสำนักงาน กึ่งร้านค้าร้านค้าก็อยู่ข้างล่างแล้วก็ชั้นใต้ดินนะครับผม นี่ สะอาดงามตาดีพี่น้องนะสิ่งที่ ชื่นชมเลยก็คือเอาต้นไม้มาปลูกไว้นะครับผมหน้าตึกประดับไว้นะครับผมว่ากรุงเทพ ต้องการธรรมชาติมากๆนะครับผมหรือว่าในเมืองใหญ่ๆของหลายๆประเทศก็ต้องการต้นไม้ธรรมชาตินะครับผมเพื่อความสวยงามแล้วก็ ความร่มความร่มรื่นความเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งตึกแห่งนี้ก็ ตั้งอยู่ถนนสีลมเลยนะครับผมนะแล้วก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม สถานีศาลาแดงนะครับนี่ตรงนี้ มีทางเชื่อมเข้าห้างเลยนะครับนี่ตรงนี้ อยู่ใน อยู่ในตึกนะครับผมนะ เมื่อกี้เรียกห้างไปเออมันก็มันก็กึ่งห้างนิดนึงนะก็จะมีร้านร้านอาหาร ตามนี้เลยนะครับผมนะพาร์คสีลมมีอาราบิก้ามี นี่ร้านอาหาร ตามนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อม นะระหว่าง รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีศาลาแดงนะครับผม เชื่อมเข้าตรงนี้เลยสำนักงาน สวยไหมทุกคนก็จะมีหน้าจอโฆษณานะครับผมนะเป็นหน้าจอสามมิติ เป็นเขาฉายวิดีโอพญานาคอยู่นะครับผมตอนนี้ สวย นะครับ ตึกใหม่แต่ละตึกที่สร้างขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำให้ มีธรรมชาตินะครับ นะ ก็จะทำให้มีต้นไม้รักธรรมชาตินะครับผมนะสังเกตนะศูนย์สังเกตเห็นตึกแต่ละตึกที่สร้างขึ้น ในปัจจุบันนี้นะครับผมเพราะว่าโลกเราปัจจุบันนี้มันก็ร้อนขึ้นทุกวันเลยนะครับผมนะ ก็จะมีต้นไม้แบบนี้แล้วสุนพาทุกคนเดินชมแล้วก็จะพาเข้าไปชมด้านในอาคารสักนิดสักหน่อยนะครับผม ชมด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จะมีต้นไม้หลอกไม้สีขาวนะครับเขาจะปลูกต้นถ้าเป็นหลอกหลอกไม้นะจะเป็นสีขาวนะครับผม ร่มรื่นดีนะครับสดชื่น เขียวขจี รู้สึกว่าเขาจะทำความสะอาดได้ดีมากนะครับผมไม่มีขยะซักชิ้นเดียว <laughs> มีแต่ใบไม้ที่มันร่วงลงมาไม้ที่มัน แห้งแล้วนะทุกคนนะ มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะมีศาลนะครับผมนะมีศาล นี่ทุกคน อาคารสามสิบเก้าชั้นนะครับผม นี่คือถนนสีลมนะครับเป็นถนนที่สะอาดสวยงามตาอยู่แล้วแหละ ไปในส่วนก็จะเดิน เชื่อมนะครับผมจะขึ้นบันไดเลื่อน จะขึ้นบันไดเลื่อนไป หรือว่าเราจะลงข้างล่างก่อนดีทุกคนเพราะว่าข้างล่างมันมีร้านค้านะซุนก็อยากจะพาทุกคนลงไปดูนะเพราะว่าซุนก็ยังไม่เคย มาถ่ายนะครับผมนะณจุดนี้ยังไม่เคยมาถ่ายแบบว่าเออไปรีวิวข้างล่างดูมันมีอะไรบ้าง นะไปดูข้างล่างดูข้างล่างดีกว่า ก็จะมีร้านอาหาร ฟู้ดแดนนะครับผมนะ Open twenty-four hour นะครับผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง มีร้านไอศครีมด้วย มีร้านเยอะแยะนะครับผมมีพวก D ดี เอช แอล Express มีพวกขนส่งด้วย เพิ่งรู้นี่ทุกคนว่ามีแบบนี้ด้วย Yeah เข้ามาก็เจอร้านอาหารนะครับผม ร้านอาหาร ว้าว ข้างล่างเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวมาดูตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ วอนซอน ร้านอาหารวอนซอน น่าจะเป็นของ เกาหลีนะครับผม ร้านอาหารเกาหลี อันนี้คือฟู้ดแลนด์นะครับ นี่คือช็อปฟู้ดแลนด์ โอ้มีแบบนี้ด้วย ว้าว ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยทุกคนนะ ชั้นใต้ดินมีแบบนี้ด้วยมีมีช็อปขายพวกผลไม้แล้วก็ แล้วก็สินค้าต่างๆนะมีผลไม้มี มีทุกอย่างนะเหมือนบิ๊กซีนั่นแหละทุกคนนะคล้ายๆบิ๊กซีเลยล่ะ ฟู้ดแลนด์ มีพวกพวกแอลกอฮอล์ก็มีนะครับผมนะ มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผม ดูคร่าวๆนะครับผมนี่ก็คือ พวกนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดเมล็ดถั่วต่างๆนะครับผมเมล็ดพืชต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมนะครับโอ้โห เพิ่งรู้ว่ามีอ่า ร้านอยู่นะ พื้นดินนี้ด้วยทุกคน โอ้ตรงนี้เป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหาร ไปพอแล้ว นี่คือชั้นใต้ดินนะครับผม ชั้นใต้ดินชั้น บี หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนส่งนะครับผม พัสดุ ไปเดี๋ยวออกไปไปเชื่อมกับ อ่า บี ที เอส ศาลาแดงนะซึ่งศูนย์ยังไม่ได้มายังไม่ได้มารีวิวให้ทุกคนได้ ดูกันได้ว่า สวยงามและเป็นอย่างไรบ้าง ชึบ โอ้เมืองไทยนี่ก็หรูหราเกินนะครับผมอนาคตก็ ไม่อยากจะคิดว่าเขาจะพัฒนา ไปถึงขั้นไหนนะครับผมนะ มาขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชั้นจีนนะครับชั้นที่เชื่อมต่อกับ อ่า ชั้นคือชั้นระดับพื้นถนนนั่นแหละทุกคนนะครับ บี ที เอส ศาลาแดง ทุกคนบรรยากาศ สะอาดดีนะครับผมย่านนี้ อันนี้ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยล่ะของกรุงเทพมหานครสะอาดจริง ก็จะมีบันไดเลื่อนทางขึ้นทางลงไม่ใช่เหรอโอ้บันไดเลื่อนทางขึ้นนะครับผมทางลงเป็นบันไดธรรมดา นะครับ ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ ร้านอาหารนะครับผมนะ เชื่อมต่อกับร้านอาหารแล้วก็ขึ้นไปสำนักงานได้นะตรงนี้ศูนย์จะไม่เข้าไปดีกว่านะครับผมนะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารทั่วๆไปนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็เดินเข้าไป รถไฟนะครับ เดินเข้าไปตรงสถานีรถไฟศาลาแดง แล้วก็ ไปเชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที อีกทีนึงนะครับผมสถานี สีลมนะครับเพราะว่าจุดนี้มันจะมี รถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันอยู่สองสายนะครับ บี ที เอส สายสีลมแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สถานี สีลม รถไฟ สะอาดไหมทุกคน ส่วนว่าสะอาดนะถนนนี้ ทุกคนจะสังเกตเห็น ถนนสีลมนี้ไม่มีนะทุกคน สายไฟนะเดี๋ยวแบบนี้นะแต่ถ้าเข้าไปซอยนี้ที่รถปูนเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยมันมี แต่ว่าทางยาวไปอย่างนี้หลักๆสายหลักเลยไม่มีนะถนนหลักไม่มี แต่ถ้าตามซอยยังมีอยู่นะครับ พาร์คสีลม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับผม อ่าข้างล่างก็จะเป็นร้านอ่าแถวๆนี้จะ ร้านอาหารพวกอ่าร้านเกาหลีพวกร้านญี่ปุ่นนะจะเยอะนะครับผมนะอย่างเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านของประเทศไหน น่าจะร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะว่าย่านนี้ก็ อ่าคนญี่ปุ่นก็มาอยู่เยอะนะครับ ตรงนี้อนาคต น่าจะเป็นตึกขึ้นแบบ ใหญ่ได้นะ ดูพื้นที่ ตอนนี้เขาทุบออกหมดแล้วแต่ก่อนมันเป็นอาคารเก่านะครับผมนะ ช่วงหนึ่งมันเขาทุบกันอยู่นะ <laughs> แต่ปัจจุบันนี้ทุบออกหมดแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นโครงการของบริษัทไหนนะครับผมมาทำ อะไรทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ